ความดันโลหิตสูงท้าบวมท้องบวมเเส้นเลือดในสมองติดปวดเอวดิฉันเป็นไตระยะสดิฉันก็ได้ไปตรวจครั้งสุดท้ายหมอให้ดิฉันเตรียมฟอกไตโดยการให้ไปเตรียมผ่าแขนเพื่อทําเส้นไว้รองรับเกิดเวลาฉุกเฉินจะได้ทันท่วงทีดิฉันกลัวการฟอกไตค่ะ ก็เลยเข้าไปเซิร์ชหาใน Youtube แล้วก็ได้ดูรีวิวต่างๆจากยูมิดูรีวิวหลายๆรีวิวก็ทำให้ดิฉันเกิดความมั่นใจในการใช้ตัวสารอาหารของยูมิเนี่ยทานวันละสองซอง,องเพื่อในการฟื้นฟูไตนะคะดิฉันก็ได้ทานมาแล้วประมาณ2เดือนคุณหมอจะนัดพบ3เดือนต่อ1ครั้งตอนนี้ทานไปแล้ว2เดือนก็รู้สึกว่าอาการเหนื่อยอาการอ่อนเพลียของดิฉันเนี่ย และอาการเสียงแหบและเท,ท,ท้าบวมมันหายไปดิฉันก็เลยเกิดความมั่นใจว่าโอโตัวยูมินี้ดีนะคะเพราะว่าทําให้ดิฉันมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นไม่ได้เจ็บปวดทรมานเป็นสารอาหารที่ได้มีการวิจัยรองรับจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยตรงนี้ที่ดิฉันมั่นใจมากจึงขอขอบคุณยูมิที่ทําให้ดิฉันมีชีวิตที่ดีและก็คิดว่าจะใช้สารอาหารยูมิตัวเนี้ตลอดไป แล้วก็ขอฝากไปถึงผู้ที่มีปัญหาเช่นเดียวกับดิฉันนะคะดิฉันรับรองได้เลยว่าอยูมินี้ดีแน่นอนเพราะมีการวิจัยรับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกา